สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป .6 วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะกับครูพี่เป้ เรายังคงอยู่กันในเรื่องของอัตราส่วน ส่วนเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน วันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ
อากาศร้อนจังเลยค่ะ แต่ก็เมื่อกี้ก็แวะซื้อนมเย็นจากร้าน A แล้วก็แวะซื้อนมเย็นจากร้าน B มา จะมากินให้ชื่นใจเลยแก้ร้อน ทำไมรสชาติของร้าน A ถึงหวานมากกว่า ทำไมรสชาติของร้าน B ถึงหวานน้อยกว่านะ ทั้งๆที่ปริมาณทั้งสองแก้วนี้ก็เท่าๆกัน ทำไมรสชาติจึงต่างกัน เป็นเพราะอะไรกันนะ
จากสถานการณ์ อัตราส่วนน้ำเชื่อมต่อนมของร้าน A เป็น 2 ต่อ 5 และอัตราส่วนน้ำเชื่อมต่อนมของร้าน B เป็น 1 ต่อ 4 เรามาดูวิธีการเปรียบเทียบอัตราส่วนกันนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำอัตราส่วนของนมทั้งสองแก้วมาเขียนในรูปของเศษส่วน และทำให้ตัวส่วนเท่ากัน โดยการคูณซึ่งกันและกันของตัวส่วนคือ 5 คูณ 4 และ 4 คูณ 5 เมื่อจำนวนหลังคูณด้วยอะไร เราก็คูณจำนวนแรกด้วยตัวนั้นเช่นกัน หากมองในรูปของเศษส่วนแล้ว เราจะสามารถเปรียบเทียบตัวเศษได้ หากมีตัวส่วนที่เท่ากัน หรือหากมองในรูปของอัตราส่วนนั่นก็คือ อัตราส่วน 2 ต่อ 5 ได้เปลี่ยนเป็น 8 ต่อ 20 และอัตราส่วน 1 ต่อ 4 ได้เปลี่ยนเป็น 5 ต่อ 20 ซึ่งก็หมายถึงในแก้ว A มีน้ำเชื่อมถึง 8 ส่วนและนม 20 ส่วน และในแก้ว B มีน้ำเชื่อมถึง 5 ส่วนและนม 20 ส่วนด้วยกันค่ะ เราก็จะมองเห็นภาพว่าในปริมาณนมที่เท่ากันนั้น น้ำเชื่อมของแก้ว A มีปริมาณมากกว่าน้ำเชื่อมของแก้ว B นั่นเอง ซึ่งนั่นก็หมายถึงนมทั้งสองแก้วมีอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันค่ะ จะเห็นได้ว่าการเปรียบเทียบอัตราส่วน หรือการตรวจสอบอัตราส่วนว่าเท่ากันหรือไม่นั้น เราเพียงแค่ทำให้จำนวนหลังของอัตราส่วนนั้นเท่ากัน จากนั้นเราจึงเปรียบเทียบจำนวนแรกของทั้งสองอัตราส่วนว่าเท่ากันหรือไม่ ซึ่งวิธีนี้ก็จะไปตรงกับเทคนิคการคูณไขว้นั่นเอง ซึ่งต่อไปเราจะใช้เทคนิคการคูณไขว้ในการแก้ปัญหา เพื่อลดระยะเวลาการคิดเลขของเราค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับการตรวจสอบอัตราส่วนว่าเท่ากันหรือไม่กันนะคะ จากโจทย์บอกว่าให้ตรวจสอบอัตราส่วน 5:3 และ 7:4 ว่าเท่ากันหรือไม่ เหมือนเดิมค่ะ เรานำอัตราส่วน 5:3 และ 7:4 มาเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วน จากนั้นเราก็ใช้วิธีการคูณไขว้ได้เลยค่ะ นำ3ไปคูณ7ค่ะ และนำ4ไปคูณ5 แค่นี้เราก็จะทราบว่าอัตราส่วนทั้งสองเท่ากันหรือไม่ตัวอย่างถัดไปนะคะ จงตรวจสอบว่าอัตราส่วน 3:4 และ 12:16 ว่าเท่ากันหรือไม่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นำ 16 คูณ 3 และนำ 4 คูณ 12 ค่ะน้องๆคิดกันออกใช่ไหมคะ
3 คูณ 16 ได้ 48 และ 12 คูณ 4 ก็ได้ 48 เช่นกัน
สรุปว่าอัตราส่วนทั้งสองนี้เท่ากันค่ะสรุปก็คือการตรวจสอบอัตราส่วนที่เท่ากันนั้นเราสามารถทำด้วยเทคนิคการคูณไขว้เพื่อเปรียบเทียบอัตราส่วนทั้งสองนั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องการตรวจสอบอัตราส่วนว่าเท่ากันหรือไม่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าเราใช้เทคนิคการคูณไขว้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆที่รับชมคลิปนี้จนจบ จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนในชีวิตประจำวันได้ ในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ